สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง แอล เจ Channel เรามาพูดคุยก่อนเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีกเกาหลีใต้ ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการพบกันระหว่างทีม Pink Spider เจ้าบ้านพบกับทีม ไอ บี เค Altos เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะครับ เรามาดูสถิติของทั้งสองทีมที่เจอกันมาในฤดูกาลนี้นะครับผม นัดแรกเป็นทีม Pink Spider ครับ สามารถเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต นัดที่สอง ทีม Pink Spider ก็สามารถเอาชนะไปได้อีก สามต่อหนึ่ง เซต นัดที่สาม ก็ยังเป็นทีม Pink Spider ครับ ที่สามารถเอาชนะทีม ไอ บี เค Altos ไปได้ สามต่อสอง เซต และนัดที่สี่ ก็ยังเป็นทีม Pink Spider อีกเช่นเคยที่สามารถเอาชนะทีม ไอ บี เค Altos ไปได้ สามต่อสอง เซตครับ ส่วนผลงานในนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนั้น เริ่มกันที่ทีม Pink Spider สามารถเอาชนะทีม Hillstate ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ส่วนผลงานนัดล่าสุดของทีม ไอ บี เค Altos นั้นก็สามารถเอาชนะทีม เอ ไอ Pepper ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต เช่นเดียวกัน เรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับ ทีมเจ้าบ้าน Pink Spider ตอนนี้อยู่อันดับที่สองของตารางคะแนน ส่วนทีมผู้มาเยือนอย่างทีม ไอ บี เค Altos นั้นอยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนน ผลการแข่งขันแพ้ชนะของวันนี้จะส่งผลต่ออันดับตารางคะแนนเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือถ้าเป็นทีม Pink Spider สามารถเอาชนะทีม ไอ บี เค Altos ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต หรือ สามต่อหนึ่ง เซต จะทำให้ขึ้นอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนทันที แทนที่ทีม Hillstate ของวิภาวี แต่ถ้าวันนี้ทีม ไอ บี เค Altos ชนะหรือแพ้ที่ สามต่อสอง เซต อันดับตารางคะแนนก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ก็คือเป็นทีม Hillstate ที่ยังรั้งอันดับหนึ่งเหมือนเดิม ทีม Pink Spider ก็ยังอยู่อันดับสองเหมือนเดิม แต่อย่าลืมนะครับ การแข่งขันในวันนี้นั้นทางทีม Pink Spider ได้เล่นในบ้าน ก็เชื่อว่าน่าจะจัดเต็มกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะผู้เล่นตัวใหม่ที่เพิ่งคว้าตัวเข้ามาอย่างวิลลอที่คว้ามาเพื่อชัยชนะอย่างแน่นอน แฟนๆวอลเลย์บอลคิดว่าผลการแข่งขันระหว่างทีม Pink Spider กับทีม ไอ บี เค Altos จะเป็นอย่างไร ชมพู่จะช่วยวิภาวีรั้งอันดับหนึ่งต่อไปได้หรือไม่ หรือจะเป็นคิมคยองที่จะช่วยทีมขึ้นไปรั้งอันดับหนึ่งแทนที่ทีมของวิภาวีได้ไหม โปรดติดตามการแข่งขันได้ในวันนี้เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง คิดเห็นอย่างไรก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ